สวัสดีครับหนุ่มเท่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นพูดไปแล้วว่า วันนี้เราจะไปเยี่ยมดาว วันนี้เราพาท่านมาพบกับดาวดวงหนึ่งครับ ดาวที่กำลังจรัสแสงอยู่ช่วงนี้ในนามของหนุ่ม
หนุ่มเท่เมืองราชกำลั
ที่ อ๋อ
งจะนึกเลยว่าดาวอะไรเนาะเราจะเป็นดาวจระเข้หรือดาวเนปจูน
<laughs> วันนี้เรามาที่เราได้เชิญหนุ่มเท่เมืองราชนะครับ มาที่รายการบันไดดาวของเรานะครับ วันนี้สำคัญเนี่ยว่าเท่เขาว่าชื่อเท่เนี่ย
ครับ ครับ
ชื่อเล่นจริงๆเขาว่าที่บ้านเรียก เด็กชายเท่ไหมตอนสมัยเด็กๆเรียกเท่ไหม
จริงแล้วอ่ะหนุ่มเท่จริงๆชื่อดีเจเชน
อ๋อเชน
ดีเจเชนคนขี้อายหัวใจรักดี
โอ้ทางนู้นก็เรียกเชน
ที่อยู่ตั้งแต่สมัยอยู่ร่มเกล้าเลยนะที่กรุงเทพนะครับ
อ๋อก็เรียกเชนนะ
นะเป็นบุญเป็นวาสนาหรือยังไงนะฮะ ทำให้ชีวิตพลิกผันนะฮะ ได้เดินทางมาทางภาคตะวันออก การเดินทางมาทางภาคตะวันออกก็จะมี คุณพี่ทั้งสองคนที่เปรียบเสมือนพี่ชายกับพี่สาวที่มันเป็นการ สร้างหรือว่าให้หนุ่มเท่ได้เกิดใหม่ คุณพี่โจ
อืม
ธวัชชัยแล้วก็พี่สาววัน
อืม
สาวเมืองยศนะครับก็คือพี่สาววันนะฮะเมืองยโส มีสถานีวิทยุอยู่ที่พัทยา
อ๋อ
ไม่มีคนดูแลเขามีโอกาสไปที่ร่มเกล้าเขาไปฟังรายการที่หนุ่มเท่ดำเนินรายการเขาก็รู้สึกว่าอยากจะได้ให้เรามาดูแลเราน่าจะพอมีสิ่งที่เขาไว้วางใจได้เขาก็เลยพาเรามาที่พัทยาพี่จะให้เชนไปเกิดใหม่ที่พัทยา
อืม เออ
แต่ไปเกิดใหม่ต้องเกิดในนามใหม่
อ๋อ
ตั้งชื่อว่าหนุ่มเท่หน้ามนคนเมืองราช
อ๋อชื่อยาวๆเลยนะหน้ามนต์คนเมืองราชเนี่ยนะ
วันนั้น ครับ หน้ามนคนเมืองราชในนามนักจัดรายการนะ
อ๋อ
ก็พาหนุ่มเท่ไปที่วัดเลยที่วัดที่วัดหนามแดงวัดหนามแดงที่เทพารักษ์
อืม
ไปทำสังฆทานไปถวายสังฆทานให้เราทำถวายด้วยตัวเอง
อืม แจ้งเกิด
แล้วก็ทำพิธีเขาเรียกอะไรนะ บังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย
อ๋อแจ้งเกิดใหม่
แล้วก็เอาชื่อเปิดตรงนั้นน่ะ หนุ่มเท่หน้ามนคนเมืองราชไปเกิดใหม่ไป
โอ้ อ๋อ
ว่าอย่างนั้นไปเกิดใหม่ไปที่พัทยา
อ๋อ
มึงไปรวยมึงไป ดังว่าอย่างนั้นให้ไปสำเร็จตั้งแต่นั้นมาอยู่พัทยากันหนุ่มเท่หน้ามนคนเมืองราช
อืม อ๋อ
แล้วพอมาเป็น มีโอกาสได้เป็นนักร้องเพลงก็หนุ่มเท่เมืองราช
อ๋อเลยตัดอ๋อ
ครับ
คำว่านี่คือที่มาที่มาคำว่าหนุ่มเท่เลยมาจากเริ่มต้นจากชื่อของศิลดีเจมาเลยใช่ไหมอ๋อ
ครับดีเจมาดีเจหนุ่มเท่หน้ามนคนเมืองราชนะครับ
อ๋อนี่คือที่มาของชื่อเท่
ครับ ครับ <laughs>
หนุ่มหน้ามนต์คนเมืองราชนั่นเองนะหนุ่มเท่เนี่ยร้องเพลงสไตล์ออก ลูกทุ่งอีสานเนี่ยเป็นคนอีสานหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ครับ โอ้ยจริงๆแล้วเป็นคน ภาคกลาง
ภาคกลาง
จังหวัด
เมืองราชนี่ราชสีมา
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
เมืองมะนาวเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
เมืองมะนาวหวานป่ะเมืองมะนาวเปรี้ยว้โอ้
โอ ไม่ใช่
เมืองอะไรครับ
เมืองราชบุรีครับเมืองโอ่ง
อ๋อราชบุรี เมืองโอ่งมังกรนี่เองนะครับวันนี้เราได้มารู้จักกับหนุ่มเท่เจ้าของเพลงหลายๆผลงานเพลงที่ดังอยู่ในช่อง
เมืองโอ่งเมืองโอ่ง ครับ ครับ
YouTube ตัวนี้นะครับ
ครับ
จากเมืองราชเนี่ย
อืม
ทราบข่าวว่าตัวนี้มาอยู่ที่ทางระยองพัทยาใช่ไหมครับคือมา
ครับ ครับ อยู่ทางภาคตะวันออกเนี่ยครับ
ใช้ชีวิตอยู่ทางภาคนี้เลยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพสักระยะหนึ่งครับในช่วงชีวิตการทำงาน
อ๋อครับผม ครับผม
นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ชีวิตก็ผกผันมาเข้าวงการเกี่ยวกับเสียงเพลง ครับ
เอานี่ถามกันเป็นเรื่องแล้วว่า ระหว่างการทำงานด้าน ดีเจหรือคนที่จัดรายการทางสถานีวิทยุเนี่ย
ครับ
กับนักร้องเนี่ยอันไหนมาก่อนครับ
ชีวิตจริงเนี่ย มันได้มีโอกาสได้มาจับทางการจัดรายการวิทยุก่อนเรียกว่าดีเจ
อ๋อครับผม
มาก่อน
อ๋อ
นะครับหลังจากนั้นเราก็พอที่จัดรายการวิทยุคลุกคลีอยู่กับเสียงเพลงคลุกคลีอยู่กับบุคคลที่อยู่ในวงการเพลง
ใช่
แล้วก็ทำให้มีโอกาสได้มารู้จักครูเพลง
อ๋อ
แล้วก็มีโอกาสได้ทำเพลงบ้าง นะมันก็เลยกลายเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีโอกาสได้ทำก็เลยตัดสินใจ
อ๋อ
รับโอกาสนี้
อ๋อครับ
ครับ
เห็นเมื่อกี้เห็นกล่าวเกริ่นมาว่าได้โอกาสดีๆมาพบกับครูเพลงเป็นครูเพลงท่านไหนพอจะ พูดออกรายการของเราได้ไหมครับ
ครูเพลงท่านแรกนะครับที่หนุ่มเท่รู้จักมาเนี่ยนะฮะก็จะมีอาจารย์บุญมาสุตคาร
อ๋อครับ
นะครับอาจารย์บุญมาสุตคารที่มีโอกาสได้มารู้จักที่สถานีวิทยุด้วย
อืม
หลังจากนั้นพอได้รู้จักอาจารย์บุญมาสุตคารก็ได้มารู้จักกับอาจารย์วันชัยวณิกรซึ่งอาจารย์บุญมาเป็นผู้แนะนำ
อ๋อครับ
แล้วกลายเป็นอาจารย์วันชัยวณิกรเป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงซิงเกิลแรกให้หนุ่มเท่ วันที่เราไปบันทึกเพลงบังเอิญไปเจอบุคคลเพลงบุคคลที่3 โดยบังเอิญโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับครูเพลงท่านนี้
ใครครับ
อาจารย์เทวาภูตะวัน
อุ้ยคุณคิดลูกอีกแล้วอาจารย์ท่านนี้โอ้โหนี่ผมชอบมากเลยขอสิทธิ์แค่คิดฮอดที่เขาเขียนให้สุสมมาราศีมาชอบมากเลย
ใครจะเชื่อหนุ่มเท่ก็ไม่อยากเชื่อว่าหนุ่มเท่จะไปเจออาจารย์เทวา
โอ้โหถือว่าสุดยอดเลยอาจารย์เทวา
และหนุ่มเท่ก็ไม่เคยทราบว่าอาจารย์นี่คือคนนี้
เออ อ๋อ
อาจารย์เทวาเพราะอาจารย์เทวาทำตัวแบบเขาเรียกว่าวางตัวแบบธรรมดามาก
เออ
เราก็ไม่ได้เคยได้สังเกตเลยว่าบุคคลคนนี้คือใครแต่ที่ไหนได้บุคคลคนนี้มานั่งเป็นโปรดิวเซอร์เพลงจากใจโฆษกให้หนุ่มเท่ซึ่งหนุ่มเท่ก็ไม่ทราบว่าใคร
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็เพิ่งมาทราบจากอาจารย์ก็แนะนำกันว่านี่คืออาจารย์เทวาภูตะวันผู้ประพันธ์เพลงขอสิทธิ์แค่กีทอดของสมมาตรราชสีมาอาสยาม
อ๋อ อ๋อก็เลยได้ผูกพันเลยได้เป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันตอนนั้นเลย
หลั งจากนั้นก็เลยได้โอกาส ได้รับเพลงของอาจารย์เทวามาเรื่อยๆ
อืมมาเป็นศิษย์เป็นของท่านเลย
ครับ
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าซิงเกิลแรกของหนุ่มเท่คือเพลงไหนเออ
มีเพลงจากใจโฆษกเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยเป็นการเพลงที่อาจารย์วันชัยวงศ์นิกรเป็นผู้ประพันธ์
เข้าห้องบันทึกเสียงเพลงแรกเลย
ครับเพลงแรกเลย
พอจะจำเนื้อได้ไหมจำเนื้อได้ไหม
จากใจโฆษก
เอา สักท่อนสักท่อนหน่อยให้ไม่ได้ฟังมาผมไม่ได้ฟัง
จากใจโฆษกนะฮะ
อืม
10 นิ้วพนมก้มกราบแด่แฟนแฟน ที่มาทั่วแดน เนืองแน่นอยู่หน้าเวท
โอี
แต่ต่อย
ขนลุกขนลุก
นึกว่าแมงวันเกาะ
โอ้ยขนลุกแล้วสิโอ
<laughs> ขนลุก แม่ขนคิงลุก
้ยเพลงอะไรจะหวานขนาดนั้นขนขิงลุกแต่ว่าผมนี่ขนขิงลุกเลยนะเนี่ย
ขนคิงลุก
ที่จริงเพลงนี้ได้ลง YouTube ไปไหม
ลงแล้วครับ
ลงมีนะ YouTube ใช่ไหม
มีใน YouTube ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราไปกดเข้าไปกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าเท่หนุ่มเท่ใช่ไหม
หนุ่มเท่ห์ เมืองราช
อ๋อจากใจโคโซก
ครับจากใจโฆษกก็ได้
อ๋อ